สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมครับ มายามอันนี้พี่ไซครับ คือกันบ่
สวัสดีครับ
พูนพุ่นไม่ใช่บุญพากันยังหาหยังเอ้าจะหาหยังเกาะ
บักพริก มันก็บ่ค่อยเผ็ดสนิทจะเผ็ดลูกโดด
โอ
โอ้ย้บ่เผ็ด
ยจะไปหาถามหาน้ำมันเผ็ดปานนั้น
คันมันซุ่มบ่เผ็ดนี่แสบท้องเด้
มันบ่จ้าดมันบ่จ้าด
เออ
หาหยังก่อน
บักพริก
อันอยู่พี่
บอกพี่ก็อยู่หลังบ้าน
แม่ครัวพี่น้องจื้อได้บ่พี่น้อง
บักพริก
อยู่หลังบ้านคนละบอกพี่น้อง
คันบ่เผ็ดนี่แสบท้อง
อันนี้คุณยายครับ อีแม่
แต่ว่าเราอ้วนเลยเนาะหุบปาก
เออ
เอ้ย
อันนี้คุณแม่
บ่ได้กินหาจะได้หมูมึง
บัดพอลุงผัดจ้อย
เป็นไหนเช้านี่สดชื่นไป
แต่เบิ่งโตคนน่ะฮะ
<laughs> เอาตัวคนก็อยู่ทั้งพี่ตอนน่ะ
หมอนี่บ่ยากเด้
อยากเห็นอยากของเสน่ห์ตัวคนเป็นยังไง
คันให้อ้วนบ่ยากจริง
บ่ผู้ใดโทรมาอยากเบิ่งบ่
คันบ่เฮ็ดเวียกมันสามมื้อนี่ไข่มันพองหมดโลด
มันพอยายแก้วหรอกติ
เดี๋ยวนี้ไทยพี่น้องเบิ่งว่าแม่พยุทธเป็นผู้จังใด
โอ้
ให้พี่น้องเบิ่งพูนเฒ่าพ่ออยู่ในรูปพุ่นพี่น้องอืม
อยู่จังที่ละล่ะนั่นอยู่จังที่ละไปถ่ายออกมามาหันพร้อมอยู่อยู่ มันเอาสิย่างได้ง่ายบ่ล่ะ
นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอันย่างไปเบิ่งครัวก่อนว่าเพิ่นได้หยังกินยามมื้อเช้าขณะนี้8โมง8โมงกว่าๆพ่อใหญ่พงก็ไปยากงานไทบ้าน
บ้านคนตาย
คน
คนน้อยๆแค่สภาพแต่มันไปได้แหละนะ
เสียชีวิต
ทั้งผู้ตายทั้งผู้ป่วย
ได้หยังกินพี่น้อง มาทางนี้อันนี้แต่ไหมหมอเลยสิความ ลงไปโอ้ยเดือดเลยพี่น้องน้ำยาข้าวปุ้น
เฮียนกับคนว่าสิกัดเจ้าผู้เดียวเด้
หืม
มาทมนี่ตั้งหมดเนี่ยเฮียนกับยุงกับยากอยากยังไปใช้กับกัดเอากัดเอา เลียดหวานซะได้บู
เอาหยังเอาใส่ลูกโดดมาใส่
โอ้ โดดมันบ่เผ็ดปานใดไม่จัดมันไม่จัด
โอ้ย
มีนางเอกด้วยนะคะ
ไม่หยังอะนางเอก
มีนางเอกของงานด้วยนะคะพี่น้องเคยกินใต้น้ำยานใส่กะทิใส่ลูกชิ้นเนาะ
อืมอันนี้ก็ลูกชิ้นสูตรใดนี่
ลูกชิ้นปลา
เฮ้ย
หืม
อันนี้ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นป่า
ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมื้นี้มันออกเป็นฤดูเด้
อันนี้ครับ
มันบ่ได้ออกประจำคือลูกชิ้นอยู่ตลาดเด้
น้ำยาเห็ดเพาะพี่น้อง
ลูกชิ้นปลาเนี่ย
น้ำยาเห็ดเผาะ
มัน
จ้า
พี่น้องเคยได้กินเคยได้เห็นบ่พี่น้องบัดนี้เอา
เฮ็ดพอ
อัดไว้เพียบเนี่ยล่ะเพิ่นสิมายามบ้านยามใดยังเฮ็ดให้น้องกินซั่นเด้คันสิส่งก็พอกระเทิน
อืม อันไปได้สูตรมาแต่ไสนี่
คิดเองเรื่องหมู่เนี่ยว่ามันเป็นตาแซ่บ
วังวังหนึ่งสนุก
น้ำยาเห็ดเผาะ
ได้ซิมแล้ว
แทนลูกชิ้น
มีครั้งแรกในชีวิตเด้นี่พี่น้องเอา
แทนลูกชิ้นโปรตีนหลาย
ยังว่า คันสิส่งไปให้ก็บ่อยู่กับที่ผู้สิให้กินนั่นน่ะ
เออ บ่ดอกจักสิไปตกไสแต่ละมื้อ
จักได้ตกใส่แต่ละมือเลยบ่ได้นั่นเลยว่ามายามใด
มื้อนี้โทรหาว่าอยู่ไสก็ชัยภูมิว่าติตื่นเช้าขึ้นมาบัดอยู่ไสบัดอยู่สกลบัดว่าติ
อือ
มื้อรุ่นโทรไปว่าอยู่กรุงเทพ
จังสั่นวะ
ตอนเฮาตอนเฮาไปหาเนี่ย
เฮ็ดได้เนาะพ่อน้องจะได้กินยังไงจะได้กินน้ำเฮา
ตอนเฮาไปหาเนี่ยมัน
เอ้า
ซั่นดอก
บ่ได้สี
คือสิได้ใส่หลายแท้
มันบ่ได้สีนี่เด้
ใส่อยากให้กินแซ่บๆเนาะ
มันบ่ได้สีนี่เด้
ฮะ
ตอนเฮาไปเคลียร์เนี่ยมันขาวจนพุนเด้
เออ
มันบ่ได้เป็นสีนี่เด้คันสีนี่บ่เห็นเด้
บ่เห็นแล้วมันไปกับดินหมดแล้ว
อืม บัดเฮามันบัดมันออกจาก
มันถูกอากาศติบัดนี้
แต่ยังวัน
มันเจออากาศแล้วมันสิเป็น
อืม
สองเท่าไปหาวานเพิ่นได้สี่โลหาโลเจ้าของเต็มที่โลกว่าสองเท่า
อืมเบิดนี้
หามามื้อแรกเอามาให้ยาเอ้ยแม่ยาก็ได้กินแล้ว หามามื้อสองส่งไปลูกสายสองคนซ้ำนี่ละ
เออ พู้นน่ะ
บัดนี้หามาเที่ยสาม
เขากินเป็นอยู่ติทางพู้น
กินเป็นว่าผัดกะเพราอร่อยอยู่นะแม่ว่าซั่น
ตำรวจตำ
เออ
บัดนี้
ตำ
ผู้น้องเนี่ยผู้อั่นพ่อยุทธเนี่ยว่ามายามใดพุ่นเด้อสิอันนั้นอัดฟิตไว้ซั่นดอกมันก็แซ่บคือเก่าเพิ่นว่าอื้อ้
อืม โทมพอดีบัดนี้ โอ เอามันสุกแล้วติเดี๋ยวจั่งซิม
อ๋อไว้แล้ว
อ๋อคือว่า
น้ำยาเห็ดเผาะเอ้ย <laughs> จะเคยกินได้บ่ บ่เคยได้ยินนี่ต่างหากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพี่ยเพี่ยพี่น้อง
เอ้า
ลูกชิ้นลอยองลงลงแรงเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้
ลูกชิ้นปลาพะนะ
อืม
เอาลองดู
เอาไหมเท่า
ฮะ
เนี่ยลองเบิ่งลองเบิ่ง
เดี๋ยวมันฟูขึ้นมา
มันดี
มันสุกแล้วเนี่ย
มันสุกแล้วติ
สุกแล้ว
มันสุกแล้วเขาอ๋อไปแล้ว
ไอ้ปานเราลวกไว้
โอ้อันเพิ่นลวกเที่ย
ลวก
แล้ว
หนึ่งแล้ว
ไปแล้ว
ลวกไว้แล้วแล้วก็อัดฟิตไว้ถ่ายยังวะ
สุกมันบ่สุกมันก็บ่มีเลียดดอกพ่อใหญ่
กรอบปะ
ระวังน้ำข้างในมันน่ะเป่าน้ำเป่าบ่ได้เด้
อืมมันบ่เหลือ
คันนั้นคันไปพ่อซ้ำนี่เขาเคลียร์พ่อซ้ำนี่เนี่ยบุญห้องตายอยู่เนี่ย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 ซ้ำปดตีนมือเนี่ยเนี่ย
แม่นอีหลี
กินโลด
โอ้ยข่อย ข่อยสำบายใจแล้ว
ลองมึงยังลองเปียงมันมันแซ่บเลย
ข่อยสำบายใจแล้วบัดเนี่ย เมื่อใดไฟดับแขวงยันให้กูเนาซะเนาะน้องมาร์กบ่ทันได้กินซะเนาะวะ
อืม เป็นไดบัดนี้
บ่ทันหยำย้านมันร้อน
ปะเอาน้ำข้างในเด้อ
แต่ว่าถามว่าความนัวมัน มันสินัวกว่าแกงธรรมดาเดะ
แม่น
กระนวลบ่
เพราะหยัง เพราะน้ำยาเราเรามาเฮ็ดมันเฮ็ดรสเข้มเนาะ
อืม
น้ำยาเรามันเฮ็ด
แต่ว่ากับแม่นเฮาพาจังหน่อยมันซึมเข้าไปในใส่มันน่ะบัดนี้ใส่มันม้วนหมูบ่ทันดำคักเนี่ย
ตั้งใจนี่แหละ
มันจะหวานได้เด้
สมสม
บ่
อืม
ประสงค์แล้ว
แต่ว่าอั่น
หนึ่งก็คือถ้าเราแกงเราก็เราก็ใส่เราก็ใส่แต่ว่าแกงรสอันอันน้ำซุปมันนั่นพอดีแม่นบ่แต่แต่แม่นแต่ว่าอันน้ำยาข้าวปุ้นน่ะมันต้องออกเค็มออกหวานอยู่แล้วนะมันมัน
น้ำบ่เจาะ วันนี้น้ำก็สิเข้าไป
มันมันเค็มอะนะ
แล้วเพิ่นว่าเฮ็ดพอบ่ต้องหยังมาเพราะว่าเพิ่นมีความนัวของเพิ่นในโตอยู่แล้ว
อืม
ผู้เพิ่นผู้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดกินซุปีแล้วเพิ่นวาจั่งซี้
พี่น้องผู้ใดบ่เคยเฮ็ดบ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะ
เนี่ย อามาเบิ่งเนี่ย
เออติดใจมันสิกินอีกอะติเอา
พี่น้อง อา
เอ้าพี่น้องเอ๋ย
ลอยขึ้นมาแล้วบัดเนี่ย
ลูกชิ้นปลาพะเนาะบ่ได้
มันจะลอยขึ้นมาลูกชิ้นบ่
ที่แรก
อันนี้
ที่แรกฟังว่ามันปลาเนาะ
เนี่ยมันเริ่มร้อยแล้วเนี่ยเพราะตะน้ำเดือดมันเริ่มร้อยแล้ว
เออ เอาเอามาพี่น้องเขาเบิ่งเพียเต็มหม้อแล้ว
เนี่ยมันจะเริ่มร้อยแล้วเนี่ย
สามถุงเนาะหม้อน้อยๆเนี่ย
แต่ว่ามันสิเป็นนิ่มๆมันบ่
อืม
อันนี้
แข็งเนาะ
มันบ่แข็ง
อืม เขาเอิ้นอยู่นี่เขาเอิ้นเฮ็ดพอหยังก่อน
เฮ็ดพอหยังนี่แม่ปะหนังบ่
หนังฝ้าย
บ่บ่บ่แม่น
มันมีเห็ดหนังฝ้าย
มีหนังกับฝ้าย
อันนี้แม่นไฟ
สิแม่นติถามแม่ยายบุญบ่รู้เรื่องดอกว่าพาไปก็ไป
เนาะ วันนี้เห็ดเพาะก็อยู่กับหม่องเด้คันหม่องคือหนึ่งก็บ่แซ่บเด้
อืม
เป็นน้ำดินคือกันเด้เห็ดอะ
คันได้สุกไปก็ว่า
พี่น้อง
เข้าแล้วปิดแก๊สเดี๋ยวรอต้นหอมอย่างเดียว เพราะว่าสิเละเกินไปก็สิบ่บ่เพาะบ่กรอบเนี่ย ตั้งใจแล้วสมประสงค์แล้วบัดนี้สำบายใจแล้ว
ได้กินครบแล้ว
ผู้นี้ล่ะ
ผู้สุดท้าย
แมนอัดฟีดไว้
ของของการหาปลา
เพราะว่าเฮ็ดเป็นเมนูไปเลยสองถุงนี่ผู้นั้นสองถุงนี่ผู้นี้จังซี่นะเนี่ยสมแล้วบัดเนี่ยแล้ว
อืมแล้วก็ครั้งแรกในชีวิตครับ
แล้วแล้วต้นหอม
ครั้งแรกในชีวิตอีหลีเลยเด้น้ำยาเห็ดเผาะ
กลับมา
แล้วก็เราก็เคยได้ยินอีกต่างหาก
ตั้งใจนี่ล่ะแนวสิเฮ็ดให้กิน
นอนนี่ฝันเห็นแต่เห็ดเพาะ
อืม
เฮ็ดบุญ
บ่หลายเด้ไปพ่อสี่หาดอกตะวันน่ะ
บ่คันไปเก็บก็สิฝันเห็นอีหลีแหล้วพ่อลุง
เห็นนี่หลีอากลับมาบ้านนี่ยามแจ้งแท้พุ่นเด้
เรามักเทิงเรามักเก็บนำเดะ
ไม่นอนหลับตาลงเลยแต่เห็ดละโงกเห็ดได้เห็ดไข่
เจ้าว่าเพิ่นได้มาจังซี่เนาะเพิ่นไปสิเต็มตาได้ตาเอาตาใหญ่ไปมันก็เต็มเจ้าของสองคนผัวเมียได้ซ้ำนี่ก็ดีใจบัดนี้บัดสิมาพี่น้องคันแม่นผู้บ่ทนน้ำเมียอีหลีขากันถิ่มอยู่โคกรองเท้าเขาก็บ่ถือดอกข่อยหนักข่อยย่างตีนเป้า เพราะอย่างนี้แหละถือทั้งเห็ดทั้งรองเท้า
ซั่วสิ ซั่วสิปีนขึ้นภูได้เนาะ
เออ ตอนปีนี่บ่เท่าใดแต่ว่าตอนลงมาเนี่ยมันมันเมื่อย
น้ำยาเห็ด
มันตอนเฮาย่างกลับน่ะมันไกล
หลาย มันรถจอดเป็น
อืมตอน
สองสามโลพุ่นเด้
สองสามโลพุ่นน่ะอา
ตอนตอนไปมันก็พอไปอยู่แล้วว่าติ
ตั้งแต่สมัยหันบ่ได้ย่างกลับอะ
อืม รถจอดอยู่ไกลๆมันมันจอดใกล้
สามโลสี่โลพุ่นเด้สมัยน้องแวงพุ่นเด้
สมใจข่อยแล้ว
ย่างกลับอะ
ย่างเอาอะ
บัดเนี่ย
ย่างกลับนั่นแหล้ว
มองรถจอดน่ะ
มันตอนเฮาไปมันไปเรื่อยเด้
มันไปบ่ได้ติ
แม่
มันไปเรื่อยเด้เขาเขาไปบ่ได้
บ่ขึ้นบ่ได้รถจอดอยู่ไกลมา
ต้องเราย่างหาเนาะ
อืมไปกลับสมัยน้องแวงมึงเจ้าอะ
ขาไปบ่เป็นหยังปีนได้ก็ตื่นเต้นย่านแต่บ่พอบัดขามาน้องเท่าก็ให้พระยินีถือเอาเด้อซั่นดอกข่อยบ่ถือข่อยเมื่อย
บัดนี้คันไปคันผู้หนึ่งเพิ่นไปพ้อปุ๊บเพิ่นสิบ่ปากเด้
อักเอาติ
อย่าเข้ามานี่เด้อ
เออ
นะ
ทั้งนี้เด้บัดนี้
เออขี่อยู่
เอิ้นหมู่ติบัดนี้
ทั้งนี้อ้ายห้องตายยายสอนว่าเขามาเก็บวันนี้จากมันได้แม่จักว่าห้องหยังกูดีใจสนอกบ่ห้องบ่ได้ มันดีใจ
ก็ของมันพ่อย่านแต่ย่านแต่หมู่บ่ได้นำ
เออแต่คนไปเอา
พ่อยุทธสิกินมันนี่จากหมู่แล้วเด้
บ่เบิดดอกสามถุงถุง
แซ่บแซ่บพี่น้อง
หาลางเที่ยมันคือลูกปิงปองนี่ตัวเขาเคลียร์ฟงดองมันก็ตัว
อืม
ลางเที่ยเขาเคลียร์แล้วเขาบ่เห็นก็มี
แม่ยายติ้งว่าบ่ปานใดดอกแม่ป้า
เคลียร์
คันสิเว้า
บ่เด้อสิกินบ่
คันสิเว้า
เพราะว่าเพิ่นบ่ถนัดปานใดก็เฮ็ดเพาะแม่ยายติ้งว่า
ว่าหยังว่าติ เห็ดเห็ดเผาะนี่
แต่ว่าซิมมาให้มันเป็นนิ่มๆแซ่
อืม
เดี๋ยวนี้ก็อยู่สาวน้อย31เข้า32เนาะไปอยู่กรุงเทพอีกก็บ่น้อยปี
บอยู่
เคยเก็บตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายเอ้าคันเด็กน้อยเลี้ยงควายก็แต่เรียนแต่เรียนประถมพู้นเนาะ
ซุมื้อนี้ยังออกอยู่เด้อ่าหมู่เพิ่นไปเพิ่นก็ไป
อืม
ออกอีกเด้
คิดเบิ่งจักปีแล้วพี่น้อง
หมู่เพิ่นฮู้ทางตัวข่อยต้องอาศัยหมู่เพิ่นไปจังได้ไปเพราะเจ้าของบ่ฮู้
มันออกเรื่อยๆมันฝนดีเนาะ
แม่น
ขนาดยายบุญเราเป็นคนย้านแมงบงเด้
ได้เห็นนี่แล้วเซาย้านเลยติ
บ่หัวซาแหล้ว
แหมพี่น้อง
บ่หัวซาเพิ่นว่า
เอ้า
เด็กน้อยว่าแม่เจ้าอย่าสายตาเจ้าบ่ต้องไปจ้องมัน
มันติดใจแล้วพ่อใหญ่หยุด
มันมันก็มันบ่ทันเฒ่าเด้เฮ็ดกรอบไปได้
อืม หือๆๆๆ
อันนี้ มันมีทิชชู่ไหมเนี่ยป้าหลาย
เออ
เอากระดาษมา
เออ
ไปผู้ลูกนี่หลงป่าสองเทียสองเถ่าอย่ามันตาย
ว่าสิย่างลงไปหาทั้งพุ่นล่ะ
ผ่านมาหมดแล้วเด้สนาม
หือ
บ้านธรรมตาไปแล้ว
เออ
เงขึ้นผู้บัก
โอ้ยฉันกีดี
แต่กี้เกียบ่เป็น
ขาจาก
กีดีกีลงไป
อืม
มีจัดอยู่บ้านนั่นน่ะตอนเฮ็ดพอออก
หรือว่าเรากินน่ะมันมันแก่บ่อันอันนี้อ่อนบ่
เอ้ยนี่มัน
อืม
อาคันว่าเมื่อใดสิไปนะเขาว่า
เฮ็ดพอเฮ็ดพอเก็บ
บ่คัน คันสิ
ตีห้าเด้อว่าซั่นเขาว่าตีห้าตีหนึ่งข่อยสิตื่นแล้ว
เอง มื้อนั้น ซุมบักกินน่ะ
คันสิเว้าคือ
ข่อยตื่น
คือเขาเขาซื้อ
ข่อยเรียบร้อยผู้ใดบ่ฮ้อเข้าไปข่อยฮ้อไปเพีย
คันสิเว้าคือพ่อยุทธกับแม่ติ่งนี่บ่มักเห็ดเพาะจักเทื่อพี่น้อง
เออ
บ่ยอมรับ
แล้วว่าอยู่ว่ามาถนัด
เฮ็ดจั่งใดก็สร้างบ่ยอมรับแต่ว่าอันนี้สิได้ซื้อกินละกิโลเท่าใดก็สิได้ซื้อแล้วบัดนี้
อันนี้เขาบ่ได้ผ่านเขาบ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางเนี่ย
อืม
ซุมเขาไปให้หมอลำกินคือเขาซื้อไป ตัวที่ไปฮอดเขาลางเที่ยเขายัดใส่
บ่มัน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 แกงมันบ่แซ่บ
มันสิแก่
อืม
มันสิแก่ล่ะพ่อลุงอันที่
รู้แล้วพี่น้อง
โอเค
เรากิน
คันผู้ใดบ่ทันได้กินน้ำยาเห็ดเผาะนี่แซ่บกว่าแซ่บกว่าแกงเห็ดเผาะ
มันเลยแข็งอะ
แกงก็ใส่แซ่บกว่าลูกใส่ลูกชิ้น
น้ำยา น้ำยากะน้ำยากะน้ำยากะทิก็แซ่บ
เออ ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งผู้ใดบ่ทันได้อืม ใช่เลย
ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็
น้องสาวข่อยเห็นซะเนาะน้องสาวข่อย
โทรหาจักหน่อยนี่โทรหาอยู่
น้องสาวข่อยบ่มาน้ำเนาะบ่แม่นเรามาบ้านนี่เนาะเขาพรรษามาบ่ฮึ
บ่เนี่ยเมื่อวานเห็นไปหาหมออยู่
มาดูโพดมาบ้าน
เมื่อนั้นเราก็โทรไว้ไปมันบ่ได้ไปมันบ่สะดวก
เมื่อมาเล่นน้ำนี่ล่ะ
อืม
มากับหมู่เพิ่นนี่เดี๋ยวเป็น
เดี๋ยวมาหาแม่ก็บ่บ่มีคนขับรถให้
อ่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมี
พอหยุดงวกหาตั้งแต่หมอนน้ำยาเด้บัดนี้
อยู่ในนี่มีแต่หยังกับปลา มีแต่ปลาทู
ปะทู
น้ำยาปลาทูทั่วไปที่เราเฮ็ดกัน เป็นเป็นเป็นป่นได้ว่า มันสูตรเด็ดคือตัวนี้
นี่ๆๆๆๆสิเอามากินอีกติบัดนี้
สูตรเด็ดคือตัวนี้อีหลีพี่น้องได้ย่องเพราะว่าบ่มักอีหลีเดะ
อืม
อุ๊ยมันสิเบิด
เห็ดเผาะนี่คือ
หนีจากเพิ่นเดะนั่น
คันผู้ใดว่าเห็ดเผาะกิโลละเท่าใดก็บ่ซื้อ
นั่นเลยพออยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดเพิ่นนั่นแล้วเพิ่นเฮ็ดกินเรื่องแต่ว่าแม่ป้าบ่รู้ว่าเราเคยเฮ็ดบ่บ่ได้ออกมาเฮ็ดให้กิน
แล้วยังเรื่องบักทั่ว
อืม
แต่ว่าไม่แม่ก็มีแต่ออกมาให้เรากินล่ะ
บ่เห็นได้บักทั่วอยู่พี่บักหลาย
พี่เดพ่อลุง
โอ้แตงมานำในเด้อพ่อแตงรสสดมีลูกบ่
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝาก
ได้กินนั่น
เอามาให้เรากิน
ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง